พร่างพรายในสายหมอก บทที่ 10 ภูมิพัฒน์ก้าวลงจากรถ ก่อนจะเดินเข้ามายังบริเวณโรงม้า โดยมีนิลดารออยู่ก่อนแล้ว วันนี้เป็นวันตรวจสุขภาพประจำเดือนของม้าในไร่ใกล้ตะวัน ซึ่งหญิงสาวให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษ ทุกครั้งก่อนนำม้าเข้าคอกนักเข้มจะตรวจดูม้าทุกตัวว่ามีอาการผิดปกติอย่างไรบ้าง รวมถึงสังเกตอุจจาระว่าแตกต่างจากปกติอย่างไร ส่วนมากเทคนิคการเลี้ยงม้าที่หล่อนนำมาสอนนักเข้มต่อ ก็ได้มาจากภูมิพัฒน์ทั้งสิ้น อย่างไรก็ตามในทุกๆเดือน หญิงสาวก็ต้องให้สัตวแพทย์หนุ่มหล่อผู้ตำแหน่งพี่ชายของเพื่อนสนิทเข้ามาตรวจม้าอีกทีเพื่อความสบายใจและมั่นใจได้ว่าม้าของหล่อนทุกตัวจะแข็งแรง นึกว่าจะพาไอ้พัดมาด้วย หล่อนร้องทักทันทีที่ชายหนุ่มเดินเข้ามาในรัศมีที่พอจะได้ยิน โดยปกติแล้ว ถ้าหากภูมิพัฒน์มาในไร่ มักจะมีพัชรีนุชติดสอยห้อยตามมาด้วย ช่วงนี้หายหน้าหายตาไปกันหมด ทั้งนิธินาถทั้งพัชรีนุช อย่างไอ้นาฏยังพอรู้ข่าวคราวว่าเฝ้าร้าน จะไปหาเมื่อไหร่ก็ได้ ส่วนพัชรีนุชรายนั้นหาตัวยากยิ่งกว่าอะไร ตั้งแต่เรียนจบกลับมาก็เดินสายรับงานทั่วราชอาณาจักร ทั้งเดินแบบถ่ายแบบ ขึ้นเหนือล่องใต้เป็นว่าเล่น หล่อนจำได้ว่านิธินาถเคยเอ่ยแซวว่า ไอ้พัดมันบ้างาน วิ่งรับงานเหมือนคนเป็นหนี้ พัชรีนุชยิ้มรับอย่างยินดีแล้วตอบกลับมาว่า บ้างานนะใช่ ส่วนหนี้ไม่มี อยู่บ้านเฉยๆเบื่อตาย ไปทำงานยังได้เที่ยวพบเจอผู้คน หล่อนรู้ดีว่าเพื่อนกำลังหนีหน้าบรรดาชายหนุ่มที่มาติดพัน เพื่อนหล่อนสวยขนาดมีแมวมองมาติดต่อไปทำงานในวงการนางแบบตั้งแต่สมัยเรียน บวกกับพัชรีนุชเป็นคนคล่องแคล่ว ไม่ค่อยกลัวอะไรด้วยแล้ว จึงทำงานมาตั้งแต่เรียนปี 3 ส่วนหล่อนกับนิธินาถโบกมือลางานที่ต้องมาเดินเฉิดฉายใส่ชุดโก้เก๋อย่างนั้น เพราะไม่ถนัด ให้ตายยังไงนิลดาก็ไม่มีทางทำงานอย่างนั้นแน่ ชายหนุ่มอมยิ้ม ทอดสายตามองเพื่อนน้องสาวก่อนจะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงกลั้วหัวเราะว่า พัดไปคุยงานกับคุณเอื้อง เห็นว่าจะมีงานเดินแบบการกุศล นิลดาพยักหน้า ก่อนจะเดินมาจับที่ลำแขนของภูมิพัฒน์ลากไปยังบริเวณคอกม้า พักนี้เจ้าสายหมอกกินน้อย ถ่ายน้อย ไม่ค่อยวิ่งไม่รู้ว่าเป็นอะไร ม้าตัวโปรดของหล่อนแสดงอาการเบื่ออาหารจนเห็นได้ชัด ช่วงนี้นิลดาจึงไม่ค่อยได้พาเจ้าสายหมอกออกไปไหน ม้าตัวนี้เป็นม้าสีขาวล้วน หล่อนเลี้ยงมาตั้งแต่มันยังเล็ก เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนกันมาโดยตลอด เบื่ออาหารเหรอ สัตวแพทย์หนุ่มหยุดยืนบริเวณโรงเก็บม้า ลูบเจ้าสายหมอกที่นอนอยู่ก่อนจะจับชีพจรแล้วเช็คบริเวณริมฝีปากและจมูกอีกครั้ง สงสัยจะเป็นโรคมงคลอธรรมดา เห็นไหม ว่าตอนนี้เจ้าสายหมอกเป็นหวัด มีน้ำมูกไหลด้วย ที่ปากก็เริ่มมีหนองหน่อยๆแล้ว ชายหนุ่มชี้ให้นิลดาดู หญิงสาวขยับตัวเข้าไปใกล้มองม้าตัวโปรดแล้วถามขึ้น ช่วงนี้นินไม่ได้พาสายหมอกออกไปไหนเลยนะ หล่อนแทบจะไม่ได้ขี่มันไปไหนไกลๆด้วยซ้ำเพราะมัวแต่วุ่นอยู่กับงานในไร่ รักษายังไงล่ะหมอ มันจะหายใช่ไหม ภูมิพัฒน์ทอดสายตามองหญิงสาวตรงหน้าด้วยแววตาเอื้อเอ็นดู น้ำเสียงโอนอ่อนลงของนิลดาทำให้ชายหนุ่มรู้ว่าตอนนี้ความกังวลและเป็นห่วงเกาะกินหัวใจหญิงสาวแน่น แววตาไหววูบของหล่อนที่กำลังจ้องมองเจ้าสายหมอกบอกความรู้สึกตอนนี้ของหญิงสาวได้อย่างชัดเจนที่สุด แค่ระยะเริ่มต้นเท่านั้นเดี๋ยวฉีดเซรุ่มแล้วรอดูอาการอย่างใกล้ชิดสักพักก็คงหาย ไม่ต้องห่วงหรอกนะไว้จะมาดูให้ทุกวันเลย คนพูดเผยรอยยิ้มออกมาทำให้นิลดาค่อยคลายความกังวล หล่อนลุกขึ้นแล้วเดินตามภูมิพัฒน์ออกมายังบริเวณด้านหน้า อย่ามาทำหน้ามุ้ยหายอยู่แล้ว สัญญาว่าจะรักษาให้หาย น้ำเสียงมั่นคงทำให้นิลดาเริ่มสบายใจ หล่อนพยักหน้าก่อนจะเกาะแขนภูมิพัฒน์แน่น ถ้าหมอมาช้ากว่านี้สักหน่อยนินคงไม่อยู่ กะว่าจะพาม่อนไปสวนแก้วมังกรเสียหน่อย พอหล่อนพาม่อนไปรดน้ำปุ๋ยคอกหมักจนชุ่มแล้วหญิงสาวก็ขับรถผ่านโรงเก็บม้าพอดีกับที่นาเข้มเรียกให้หยุดเพราะใกล้เวลาที่ภูมิพัฒน์จะมาตรวจโรคประจำเดือน หญิงสาวจึงจอดรถรอ ตอนแรกคิดว่าพัชรีนุชจะตามมาด้วยหล่อนจะได้รอจัดการแม่นั่นข้อหาที่บังอาจมาล้อหาว่าหล่อนเป็นมาดาม ดีแล้วที่อยู่มีเรื่องอยากถามพอดี คนพูดยิ้มแล้วนั่งลงบริเวณใต้ต้นจามจุรี นิลดาเดินอ้อมโต๊ะไปนั่งอีกด้าน ความจริงต้นจามจุรีต้นนี้พ่อหล่อนจะตัดทิ้งเพราะใบมันคลุมหลังคานานเข้าเศษใบไม้ที่ร่วงก็ทับถมกันจนหลังคาผุทว่าหล่อนไม่ยอมให้ตัดเพราะเสียดาย บริเวณนี้มีต้นจามจุรีสี่ต้นเป็นคู่ๆหล่อนจึงไม่อยากให้ตัดทิ้ง จะถามอะไรอีกล่ะ หญิงสาวทำท่าไม่สบอารมณ์เมื่อได้ยินคำพูดต่อมาของชายหนุ่ม พัดเขาฝากมาถาม ทำไมนินถึงรู้สึกไม่ปลอดภัยก็ไม่รู้ หล่อนบ่นขณะที่ภูมิพัฒน์หัวเราะร่วน ลางสังหรณ์ของเราแม่นไม่เปลี่ยน หญิงสาวขมวดคิ้วมุ่นจ้องมองใบหน้าหล่อของคนตรงหน้าที่กำลังยิ้มอ่อนโยนจนตายิบหยีก่อนจะรีบตัดบทว่าถ้าจะถามเรื่องในนั่นไม่ต้องถามเลยนะ ไอ้พัดบอกเองว่าไปสืบเรื่องเขามาจนรู้ไส้รู้พุงหมดแล้วคงไม่ต้องมาถามอะไรนินอีก ถึงอยากรู้นินก็จะไม่บอก ทุกวันนี้แค่ได้ยินชื่อก็หลอนไม่หาย ทำไมถึงว่าแฟนตัวเองแบบนั้น ชายหนุ่มเลิกคิ้วถามน้ำเสียงสงสัยสายตาจับจ้องมองหล่อนอย่างพิจารณาขณะที่คนถูกมองถึงกับชะงักหลบสายตาไปอีกทาง นินทะเลาะกับเขาอยู่ หล่อนโกหกหน้าตายไม่สิมันควรเป็นเรื่องจริงเพราะนิลดาไม่พอใจทิวาวัฒน์อย่างมากยิ่งรู้ว่าพ่อหล่อนสั่งให้คนในไร่เอาอกเอาใจในนั่นด้วยแล้วความไม่พอใจยิ่งสุมอยู่ในอกพ่อกล้าพูดขึ้นมาว่านานๆถึงจะมีคนหลงมาชอบหล่อนได้อย่างไรทั้งๆที่ความจริงแล้วพ่อก็รู้ว่าคนตามจีบหล่อนมากพอๆกับพัชรีนุชเลยด้วยซ้ำคุณทามเขาทำอะไรถึงชนะใจนินได้ คนถามหรี่ตามองอย่างจับผิดน่าเสียดายที่วันงานแซยิดพ่อเลี้ยงส่งผลเขาไม่ได้อยู่ ก่อนหน้าก็รู้ว่าพ่อเลี้ยงพยายามจับคู่ให้นิลดากับผู้กองชยุทธ ทว่าอยู่ดีๆกลับกลายเป็นว่านิลดามีแฟนแล้วแถมยังเป็นชายหนุ่มรูปงามเจ้าของเดอะซันพลาซ่าเสียด้วย ถึงแม้จะไม่เคยพบหน้าค่าตากันมาก่อนแต่เรื่องราวของครอบครัวแม่เลี้ยงทานนรินทร์ชายหนุ่มก็พอรู้มาบ้างอีกอย่างก็เคยพบลูกชายฝาแฝดสองคนที่เหลืออยู่ตามงานต่างๆอยู่เนืองๆแต่กับทิวาวัฒน์ ภูมิพัฒน์ยังไม่เคยพบมาก่อนเพิ่งได้พบครั้งแรกก็ตอนที่นิลดาแนะนำให้รู้จัก รวย หล่อนตอบเสียงเรียบนิ่งไม่มีทีท่าประหม่า ตอนนี้ไม่ต้องกลัวว่าภูมิพัฒน์จะสงสัยอะไร อีกอย่างพ่อหล่อนก็คงเชื่อสนิทใจแล้วว่าหล่อนเป็นแฟนกับทิวาวัฒน์จริงๆ พี่ว่าไม่ใช่ คนที่รู้นิสัยนิลดาดีก็รีบสวนทันควันเขาก็นิสัยดีในระดับที่พอรับได้ อีกอย่างนินไม่อยากถูกพ่อจับคลุมถุงชนกับผู้กองชยุทธเลยตอบตกลงเป็นแฟนกับเขาไม่เห็นจะมีอะไรยากตรงไหน เราชอบเขาจริงๆใช่ไหม หรือแค่จัดฉากไม่ให้ถูกจับแต่งงาน นิลดาเงียบไปครู่หนึ่ง ลมพัดพาไอร้อนมาอีกระลอกปะทะใบหน้าหญิงสาวจนหล่อนรู้สึกได้ถึงความระอุที่พัดผ่านความสับสนตีวนในอกทุกครั้งที่ทิวาวัฒน์พูดว่าชอบหล่อน แววตาของเขามั่นคงสะท้อนความจริงใจจนหญิงสาวอดคิดไม่ได้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องโกหกกันแน่ แรกๆนิลดายอมรับว่าตัวเองไม่ได้คิดว่าผู้ชายคนนี้จะมีความรู้สึกกับหล่อนอย่างไร คิดเพียงว่าทุกอย่างคือแผนการที่ถูกวางไว้เท่านั้น และทิวาวัฒน์ก็ตีบทแตกเสียจนทุกคนหลงเชื่อว่ามันเป็นความจริง ทว่าทุกคำพูดทุกการกระทำสัมผัสที่เขาพยายามสื่อมาถึงมันทำให้หัวใจหล่อนเขว ทำไมต้องมาอยากรู้เรื่องของนินด้วยเนี่ย ตกลงว่าไอ้พัดฝากมาถามหรือหมอภูมิอยากรู้กันแน่ หล่อนปรับน้ำเสียงให้เป็นปกติขยับลุกขึ้นแล้วพูดต่อว่า ตกลงจะฉีดเซรุ่มให้เจ้าสายหมอกวันไหนอยากให้หายเร็วๆเป็นแบบนี้นานใจไม่ดี ไว้พรุ่งนี้จะมาฉีดให้ ชายหนุ่มลุกขึ้นเดินตามนิลดาเข้าไปยังบริเวณที่จอดรถอีแตน ที่พี่ถามเพราะว่าพี่เป็นห่วงนิน เรื่องอย่างนี้มันละเอียดอ่อนนะ อย่าไปเล่นกับความรู้สึกของใคร ภูมิพัฒน์พูดจากประสบการณ์ตรงของตนเองปัญหาเล็กๆที่เขามองข้ามมาโดยตลอดคิดเสมอว่าปัญหาเหล่านี้ไม่มีผลกระทบอะไรกับชีวิตของเขาเพียงแค่วางตัวนิ่งเฉยต่อมันนั้นเสียทว่ากลับเป็นการคาดเดาที่ผิดอย่างมหันต์ปัญหาที่คั่งค้างสั่งสมบ่มจนสุกปะทุขึ้นมาทำให้ความสัมพันธ์ที่กำลังดำเนินไปในทิศทางที่ดีแตกสลายจนยากจะต่อติด ชายหนุ่มไม่อยากให้นิลดาต้องมาเจอปัญหาอย่างนั้น ถ้าหากการกระทำนี้เป็นการจัดฉากของหญิงสาวเขาก็แค่อยากจะเตือนให้หล่อนเลิกเสีย ขณะที่คนหนึ่งเป็นฝ่ายที่รู้สึกรัก แต่อีกฝ่ายกลับไม่มีความรู้สึกใดๆต่อความสัมพันธ์นี้ภูมิพัฒน์เดาอนาคตได้เลยว่าต้องมีคนเจ็บปวดอย่างที่เขากำลังเป็น ไม่ต้องห่วงหน้าหมอ รับรองได้ว่าไม่มีปัญหาแน่นอน หญิงสาวหันมามองคนที่เดินตามและพูดเสียงร่าเริง หล่อนรู้ดีว่าพี่ชายเพื่อนกำลังจะสื่ออะไร แต่ในเมื่อความสัมพันธ์ครั้งนี้ระหว่างหล่อนกับเขามันมีเงื่อนไขกำกับ ทุกคนยอมรับในเงื่อนไขที่สร้างขึ้นมา ถ้าวันหนึ่งหล่อนไม่จำเป็นต้องโกหกพ่อ หรือหาทางออกที่ดีกว่าได้ ทุกอย่างก็จะถูกยกเลิก มันเป็นความสัมพันธ์จอมปลอมที่สร้างขึ้นมาเท่านั้น เรื่องที่ภูมิพัฒน์ห่วง มันคงไม่เกิดขึ้นจริงอย่างแน่นอน เพราะในเคสของเขาทุกคนรู้สึกรักโดยแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นตัวภูมิพัฒน์หรือนิธินาถเพื่อนหล่อน เสียงรถแล่นเข้ามาจอดบริเวณทางเข้าโรงเก็บม้า ทำให้นิลดาต้องหันกลับไปมอง หญิงสาวทำหน้าเบื่อหน่ายเมื่อเห็นว่าเจ้าของรถเป็นใคร นิลดาเดินเลี่ยงเข้าไปในรั้วกั้น ก่อนจะทะลุออกไปยังบริเวณหลังโรงเก็บม้า ส่วนภูมิพัฒน์เดินไปข้างหน้ายิ้มให้คนที่มาใหม่อย่างเป็นมิตร ทิวาวัฒน์มองตามนิลดาที่เดินเลี่ยงหลบไปข้างหลัง เมื่อหญิงสาวลับตาไปแล้วก็หันกลับมามองสัตวแพทย์หนุ่ม ที่เดินยิ้มมาหาเขาทางด้านหน้า เป็นอย่างที่ดลกรบอกจริงๆ เลขาเขาแทบจะรู้เรื่องเกี่ยวกับนิลดาดีกว่าเขาด้วยซ้ำ พอเลิกงานแล้วทิวาวัฒน์กำลังเตรียมตัวจะกลับบ้าน ทว่าดลกรก็เอ่ยขึ้นมาอีกว่า วันไหนที่สัตวแพทย์หนุ่มจะมาตรวจสุขภาพม้าในไร่ เป็นอันว่าต้องอยู่ทานข้าวที่ไร่ด้วยทุกครั้ง แม้ว่าเขาอยากจะถามดลกรว่ารู้ได้อย่างไร ทว่าชายหนุ่มก็คิดได้ว่าคนอย่างเลขาเขาคงสืบเรื่องได้ไม่ยากนัก อีกอย่างลักษณะเป็นคนหูตาไว แถมยังได้รับการฝึกมาอย่างดีด้วยแล้ว มีหรือที่จะปะติดปะต่อเรื่องราวต่างๆไม่ได้ พอออกจากเดอะซัน แทนที่ทิวาวัฒน์จะขับรถกลับบ้าน ชายหนุ่มก็เลือกที่จะขับเลยมายังไร่ใกล้ตะวัน ด้วยเหตุผลอะไร เขาก็ไม่สามารถหามายืนยันได้ แต่ความรู้สึกบอกให้ชายหนุ่มมา เขาก็เลือกที่จะทำตามความรู้สึกของตัวเอง โดยที่ไม่ต้องลังเล พอเห็นหน้านิลดาเขาก็รู้ทันทีว่าจะมาหาหล่อนด้วยเหตุผลอะไร มาหานี่เหรอครับ ภูมิพัฒน์ทักขึ้นก่อนด้วยรอยยิ้ม มองทิวาวัฒน์ในชุดทำงานเรียบร้อยไร้รอยยับย่นด้วยแววตาชื่นชม เขาพอจะรู้จักผู้บริหารเดอะซันพลาซ่าอยู่บ้าง จากเสียงเล่าลือของบรรดาเพื่อนๆ พอเห็นด้วยตาตัวเองอีกครั้งวันนี้ก็คงจะจริง ขนาดทำงานมาทั้งวัน ขับรถเข้ามาในไร่อย่างนี้อีก รอยยับบนเสื้อแทบจะไม่มี แถมกลีบเสื้อที่ถูกรีดจนโงงยังเรียบกริบเหมือนเดิมราวกับมันเพิ่งถูกหยิบมาใส่ ถ้าหากภาพของนิลดากับทิวาวัฒน์ระบุเป็นสีได้ ภูมิพัฒน์ก็คงเห็นเป็นสีขาวกับสีดำกระมัง เพราะเพื่อนน้องสาวของเขา นอกจากเสื้อผ้าไม่รีดแล้ว สภาพยังเก่าจนเหมือนไม่ได้ซักอย่างไรอย่างนั้น ขณะที่ทิวาวัฒน์ทำงานในร่ม ท่าทางสะอาดสะอ้าน นิลดากลับทำงานกลางแจ้ง มอมแมมราวกับลูกหมาคลุกฝุ่น ครับ ทิวาวัฒน์ตอบเสียงเรียบ มองคนตรงหน้าด้วยแววตาไม่แสดงความรู้สึก นินแอบไปข้างหลังนู่นแล้วครับ คนพูดกลั้วหัวเราะ ชอบเล่นซนเป็นเด็กๆ แววตาอ่อนโยนสะท้อนความเอ็นดูออกมาอย่างชัดเจน ยามที่ภูมิพัฒน์พูดถึงนิลดา ส่วนคนฟังก็มองนิ่งๆดุจเดิม ไม่แสดงความเห็นอะไร เพียงหันไปมองทางด้านโรงเก็บม้าอีกครั้ง เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มกำลังนั่งลงพร้อมกับลูกม้าที่นอนอยู่ คุณภูมิพัฒน์มาตรวจสุขภาพม้าใช่ไหมครับ ทิวาวัฒน์หันกลับมาถามตรงประเด็น ชายหนุ่มมองคนตรงหน้าด้วยแววตาเรียบเฉยทว่ากลับเจือแววความไม่พอใจลึกๆ ดูเหมือนว่าความรู้สึกนั้นจะฉายชัดจนภูมิพัฒน์สัมผัสได้ ครับ วันนี้มาดูเจ้าสายหมอก พอดีว่ามันป่วยครับ ชายหนุ่มตอบด้วยน้ำเสียงนุ่มชวนฟัง รอยยิ้มเล็กๆประดับใบหน้าทำให้คนพูดดูอ่อนโยนขึ้น ขณะที่คู่สนทนากลับมีใบหน้าเรียบนิ่ง ริมฝีปากเหยียดตรงจนคล้ายกับเม้มแน่น ภูมิพัฒน์มองทิวาวัฒน์ครู่หนึ่งแล้วหัวเราะออกมาเบาๆ ฝ่ายนั้นหันมามองด้วยแววตาแปลกใจ ก่อนที่เขาจะพูดขึ้นว่า ช่วงนี้คงต้องเข้ามาทุกวัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมต้องเอาเซรุ่มมาฉีดให้เจ้าสายหมอกด้วย มันป่วยเป็นอะไรครับ ใช่ตัวสีขาวหรือเปล่า ทิวาวัฒน์มองเห็นม้าตัวนั้นนอนนิ่ง มีนิลดานั่งลูบอยู่ใกล้ๆ พอจะเดาได้ว่าเป็นตัวไหน ทว่าก็ถามขึ้นเพื่อให้แน่ใจ มันเป็นโรคมงคลอธรรมดาครับ ตัวสีขาวนั่นแหละเจ้าสายหมอก ม้าตัวโปรดเลยละ ภูมิพัฒน์หันมามองทิวาวัฒน์ครู่หนึ่ง แล้วมองเลยไปยังโรงเก็บหมาก่อนจะพูดขึ้นว่า คุณทามไปหานินเถอะครับ เดี๋ยวผมจะขอไปคุยกับนักเข้มหน่อย พูดจบชายหนุ่มก็หมุนตัวเดินกลับไปอีกด้าน ซึ่งเป็นที่อาบน้ำม้ากลางแจ้ง เห็นนักเข้มกำลังเช็ดตัวให้ม้าอยู่ เขาอยากจะไปเช็คดูอีกครั้ง ว่ามีตัวอื่นๆในไร่เป็นโรคเดียวกันกับเจ้าสายหมอกหรือเปล่า จะได้จัดยามาถูก แต่ประเด็นสำคัญ คือเขาอยากให้ทิวาวัฒน์กับนิลดาคุยกันมากกว่า หญิงสาวบอกว่ากำลังทะเลาะกันอยู่ และสายตาที่ทิวาวัฒน์มองเขาก็ไม่ค่อยเป็นมิตรนัก ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันกระมัง ทิวาวัฒน์เดินเข้ามาในโรงเก็บม้า ยืนหยัดอยู่ด้านหลังห่างจากนิลดาเล็กน้อย หญิงสาวรู้สึกตัวตั้งแต่ที่เขาเดินเข้ามาใกล้ๆ ทว่าหล่อนกลับทำเป็นเฉยเสีย ไม่สนใจคนที่มาใหม่ ชายหนุ่มมองไปยังเจ้าสายหมอกก่อนจะทรุดตัวลงนั่งข้างนิลดา ยื่นมือไปจับบริเวณแผงคอมันเบาๆ จากนั้นก็หันไปมองเจ้าของ ที่เริ่มทำหน้าไม่สบอารมณ์อยู่ใกล้ๆ เมื่อวานผมบอกคุณให้ไปพบผมที่เดอะซัน ยังไม่ทันจะพูดจบประโยค สายตาของนิลดาก็ตวัดมามองด้วยความไม่พอใจที่ชายชัดอย่างเต็มเปี่ยม ชายหนุ่มหยุดคำพูดก่อนจะเบนสายตากลับไปมองเจ้าสายหมอกอีกครั้ง ไม่มีทีท่าต่อสายตาของหล่อนแม้แต่น้อย เขาเพียงเงียบเสียงลงครู่หนึ่งจากนั้นก็เริ่มพูดต่อ ผมรู้อยู่แล้วว่าคนอย่างคุณไม่มีทางไปแน่นอน ผมขอสารภาพว่าไม่ได้คาดหวังว่าจะเห็นคุณไปหาผมตามนัด ฉันไม่ได้รู้สึกว่านั่นเป็นการนัด แต่ว่ามันเป็นคำสั่งที่ไร้เหตุผลและไร้สาระอย่างถึงที่สุด หญิงสาวหยัดตัวยืนขึ้น ขณะที่ทิวาวัฒน์ยังนั่งอยู่เหมือนเดิม ผมกำลังรู้สึกว่าตัวเองมีประโยชน์กับคุณ ก็ต่อเมื่อมีปัญหาเดือดร้อน น้ำเสียงเรียบเรื่อยไม่แสดงอารมณ์ใดๆ ทิวาวัฒน์ขยับเข้าไปใกล้เจ้าสายหมอกเล็กน้อย เมื่อเห็นว่ามันก้มหน้าให้เขาก่อนที่ชายหนุ่มจะเริ่มพูดต่อว่า คุณคงจะไปหาผมได้ เฉพาะตอนที่ผมมีประโยชน์กับคุณ ข้อนี้เห็นจะจริง ใช่ ฉันจะไม่ยอมทำตามคำสั่งบ้าๆของคุณ โดยที่ไม่มีเหตุผลหรอกนะ สั่งให้ฉันไปหา ไปหาเพื่ออะไรกันล่ะ งานในไร่ก็มีจนล้นมือ หญิงสาวถอนหายใจน้ำเสียงแสดงความไม่พอใจอย่างชัดเจน ทิวาวัฒน์ขยับตัวลุกขึ้นหันกลับมามองนิลดานิ่งๆรอยยิ้มเล็กๆประดับบนใบหน้าหล่อเหลา หากหญิงสาวมองเห็นความอ่อนล้าที่สะท้อนผ่านทางแววตา วูบหนึ่งหล่อนเห็นความรู้สึกบางอย่างมันฉายออกมา ทว่าหญิงสาวเลือกที่จะมองข้ามมันไปเสีย คุณอย่าลืมเงื่อนไขที่เราตกลงกันไว้ล่ะผมมีสิทธิ์สั่งคุณได้ทุกอย่างและคุณก็ไม่มีข้อแม้ในการโต้เถียงเหมือนกัน เขาย้ำสัญญาระหว่างหล่อนและเขาอย่างชัดถ้อยชัดคำและครบถ้วนที่สุด นิลดากรอกตาไปมาอย่างรำคาญก่อนจะเหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างที่วางอยู่ใกล้ๆหญิงสาวไม่รอช้าขยับตัวไปยืนบริเวณที่เก็บถ่านไม้ของนักเข้มก่อนจะใช้มือล้วงเข้าไปในถุงแล้วขยำมือไปมาจนรู้สึกว่าผงถ่านติดมือจนเต็ม ยิ่งเป็นไม้เนื้ออ่อนอย่างนี้ถ่านก็ยิ่งมีสีดำสนิทติดมือง่ายกว่าพวกไม้เนื้อแข็ง หญิงสาวซ่อนมือไว้ข้างหลังขยับกลับมายืนตรงหน้าทิวาวัฒน์อีกครั้ง ชายหนุ่มมองนิลดาด้วยความไม่เข้าใจ ก่อนจะเห็นรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ของหล่อนประดับบนใบหน้าสวยแววตาพริบพราวราวกับดาวประจำเมืองตอนใกล้รุ่งริมฝีปากบางพยายามกลั้นยิ้มอยู่จนทิวาวัฒน์เลิกคิ้วถาม ยิ้มอะไร ยิ้มไม่ได้หรือไงหรือคุณจะสั่งให้ฉันยิ้ม หล่อนถามขึ้นน้ำเสียงหาเรื่องทว่าแววตากลับแซงไปด้วยความสนุกจนทิวาวัฒน์สัมผัสได้ ชายหนุ่มมองเลยไปด้านหลังเห็นหญิงสาวพยายามซ่อนบางอย่างอยู่ก่อนจะถามขึ้นว่า ซ่อนอะไรไว้ข้างหลัง ไม่มี ผมไม่เชื่อ คนที่พูดจบก็ขยับเข้ามาใกล้ขณะที่นิลดาถอยห่าง ชายหนุ่มก้าวไปข้างหน้าเร็วๆจนหล่อนถอยชิดผนังอีกด้าน แววตาหญิงสาวไหววูบครู่หนึ่งก่อนจะเบี่ยงตัวหลบ ทว่าคนที่เหมือนจะยอมแพ้อย่างนิลดาก็ทำให้คนตรงหน้าตายใจได้เพียงครู่เดียวเท่านั้น ฝ่ามือของหล่อนที่ซ่อนอยู่ด้านหลังยกขึ้นมาหมายจะเอาผงถ่านสีดำสนิทที่ติดฝ่ามือมาป้ายใบหน้าเนียนสะอาดของทิวาวัฒน์ แต่ชายหนุ่มเบี่ยงหลบทันเขาคว้าข้อมือของหล่อนมากำเอาไว้ใช้มืออีกด้านกดไหล่ของหญิงสาวชิดกับผนังจนหล่อนต้องดิ้น สายตาเรียบสนิทจ้องมองฝ่ามือของนิลดานิ่งๆ ชายหนุ่มขยับเข้ามาใกล้จนใบหน้าชิด จ้องมองใบหน้าเนียนสะอาดที่มีเหงื่อพรายผุดเล็กน้อย กรอบหน้าของหล่อนถูกล้อมด้วยทรงผมตัดสั้นขับใบหน้าให้โดดเด่น แม้ผิวหน้าจะมีรอยไหม้จางๆอยู่บ้าง เรียวคิ้วเรียงเป็นระเบียบไร้การเติมแต่งขมวดมุ่น แววตาขวางสะท้อนอาการขัดใจจนทิวาวัฒน์ต้องอมยิ้มเล็กๆอย่างเอ็นดู คิดจะแกล้งผมต้องวางแผนให้ดีกว่านี้ น้ำเสียงนุ่มว่าอย่างเรียบเรื่อยทอดสายตามองหล่อนด้วยความเอื้อเอ็นดูไม่มีแววโกรธขึ้นใดๆปล่อยนะเว้ยไม่งั้นเตะจริงด้วย น้ำเสียงกระด้างห้วนสั้นตะโกนก้องอย่างขัดใจไม่ปล่อย ทิวาวัฒน์จับแขนด้านที่เปื้อนถ่านเอาไว้พลิกตัวนิลดาเข้ามาในอ้อมกอดก่อนจะล็อกหญิงสาวเอาไว้แน่น จะทำอะไรวะ อย่าดิ้น ขณะที่หญิงสาวกำลังโมโหสุดขีด ทิวาวัฒน์กลับทำทุกอย่างเหมือนเป็นเรื่องสนุก หญิงสาวดีดตัวหวังว่าจะหลุดออกจากพันธนาการของเขา ทว่ายิ่งดิ้นอ้อมแขนแกร่งก็ยิ่งรัดแน่นจนแผ่นหลังหล่อนติดอยู่ในอ้อมกอดของเขามากกว่าเดิม เมื่อรู้ว่าการดิ้นไม่ช่วยให้หล่อนรอด หญิงสาวจึงมองหาวิธีใหม่ นิลดากระทืบเท้าหวังจะให้โดนเท้าของชายหนุ่ม ทว่าทิวาวัฒน์กลับเบี่ยงหลบทันทุกครั้งอย่างเหลือเชื่อ ชายหนุ่มหัวเราะหึก่อนจะจับมือนิลดาที่เปื้อนถ่าน ขยับเข้ามาใกล้ใบหน้าหล่อน หญิงสาวเบิกตากว้างพยายามยื้อแขนตัวเองไว้ ทว่าไม่สามารถสู้แรงของทิวาวัฒน์ได้ อย่านะ หล่อนร้องเสียงหลง ผมไม่ยอมให้ตัวเองเปื้อนหรอกนะ คุณต่างหากที่ต้องเปื้อน พูดจบฝ่ามือของหล่อนที่เต็มไปด้วยเขม่าวถ่านก็แปะลงบนแก้มตัวเองเต็มๆ ส่วนทิวาวัฒน์ก็หัวเราะสะใจในแบบที่นิลดาไม่เคยเห็นมาก่อน หญิงสาวเข็นเขี้ยวด้วยความแค้น ก่อนจะก้มลงแล้วงับที่ข้อมือทิวาวัฒน์จมเขี้ยว ชายหนุ่มสะบัดแขนตัวเองออกด้วยความเจ็บ เพราะมัวสนใจนิลดาจนลืมระวังตัวทำให้ทิวาวัฒน์ล้มลง โดยที่อ้อมแขนยังกอดหญิงสาวอยู่ เสียงร้องดังขึ้นพร้อมกันโดยไม่มีใครได้ตั้งตัว ขณะที่นิลดาจะล้มลงไปกองกับพื้นเพราะไม่มีหลักยึด ทว่าชายหนุ่มกลับพลิกตัวตะแคงก่อนจะล้มกระแทกพื้นเสียเอง โดยเป็นเบาะให้นิลดาแทน เป็นอันว่าแทนที่หญิงสาวจะล้มกระแทกเจ็บตัว กลับได้เบาะหนาอย่างดีอย่างทิวาวัฒน์มารองกันบาดเจ็บเสียอย่างนั้น เจ็บตรงไหนหรือเปล่า ทิวาวัฒน์ถามขึ้นมองหล่อนด้วยความเป็นห่วง ผมขอโทษ นิลดาหลบตาครู่หนึ่ง ก่อนจะคิดขึ้นได้ว่าควรลุก จึงดีดตัวขึ้นยืนทำท่าเลิ่กลั่ก เห็นภูมิพัฒน์กำลังเดินมุ่งหน้ามาทางนี้พร้อมนักเข้ม หล่อนจึงรีบพูดขึ้นว่า ลุกขึ้น นิลดาสังเกตว่าเมื่อครู่ทิวาวัฒน์ล้มด้วยเอาไหล่ลงพื้น หญิงสาวจึงรีบทรุดตัวนั่งลงแล้วพูดขึ้นว่า ห่วงตัวเองเถอะ ไหล่หลุดแล้วจะร้อง ชายหนุ่มขยับตัวลุกขึ้นนั่ง รู้สึกเจ็บบริเวณหัวไหล่เล็กน้อยก่อนจะมองนิลดาแล้วยิ้ม ผมไม่เป็นไร ภูมิพัฒน์เดินเข้ามาเห็นใบหน้านิลดาเปื้อนถ่าน จึงหัวเราะร่วนแล้วขยี้หัวหญิงสาวเบาๆ หล่อนทำท่ารำคาญแล้วจ้องด้วยแววตาไม่พอใจ ทว่าเป็นความไม่พอใจที่น่าเอ็นดูที่สุดในสายตาผู้สังเกตการณ์อย่างทิวาวัฒน์ ไปแกล้งอะไรคุณทามเขาอีกละนิน มาครับผมช่วย ชายหนุ่มจับมือทิวาวัฒน์ดึงขึ้นก่อนจะหันไปพูดกับนิลดาว่า หาแต่เรื่องเจ็บตัว พี่จะฟ้องพ่อเลี้ยงคอยดู นิลดาหน้ามุย หญิงสาวตวัดสายตามองทิวาวัฒน์ที่กำลังมองหล่อนพร้อมกับพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงดังว่า ใครแกล้งใครดูไม่ออกหรอหมอ ผู้ชายรูปร่างสันทัดคนหนึ่งสวมเสื้อเชิ้ตสีฟ้าหม่น แววตาแห้งแล้งใบหน้าอิดโรย เส้นผมสีดำมีผมขาวขึ้นแซมประปราย เหลือบตามองทิวาวัฒน์ครู่หนึ่ง ก่อนจะขอตัวออกจากห้องพ่อเลี้ยงทรงพลไป เจ้าของห้องนั่งอยู่ที่โต๊ะกลาง เผยรอยยิ้มออกมาทันทีที่เห็นชายหนุ่ม ก่อนจะโบกมือเรียกให้ทิวาวัฒน์เข้ามานั่งที่เก้าอี้ วันนี้มาหาเจ้านิรธาม รอยยิ้มยังประดับอยู่บนใบหน้าแววตาทอประกายลึกล้ำยามพูดถึงลูกสาวของตน ทิวาวัฒน์ก้มหัวแล้วตอบรับ ความสงสัยบางอย่างก่อตัวขึ้นมาในความคิดท่าทางของผู้ชายคนเมื่อครู่ดูน่าสงสัยพอเห็นเขาเข้ามาก็รีบออกไปทันทีดูเหมือนว่าไม่ใช่คนในไร่เสียด้วยซ้ำ ผมเลิกงานเลยแวะมาหานินครับ ชายหนุ่มเก็บความสงสัยเอาไว้อย่างมิดชิดไม่แสดงท่าทีให้พ่อเลี้ยงทรงพลเห็นแววตามั่นคงยังสะท้อนความในอยู่เหมือนเดิม ท่าทีสุขุมทว่าอ่อนน้อมของเขายังไม่แปรเปลี่ยน แม้จะรู้สึกเคลือบแคลงใจต่อพฤติกรรมเมื่อครู่อยู่มาก เตชิตเคยบอกว่าชาวบ้านส่วนหนึ่งในพื้นที่ก็เป็นหนึ่งในขบวนการลักลอบตัดไม้เช่นกันเพราะรู้ทางหนีทีไล่เป็นอย่างดีตำรวจและทหารจึงตามจับไม่เคยได้ ลุงเพิ่งไปขอโทษผู้ใหญ่ของผู้กองชยุทธมา ดีที่เขาไม่เอาเรื่อง คนพูดมีทีท่าหนักใจ จากที่สังเกตผู้กองชยุทธแล้ว ส่งผลมั่นใจว่าฝ่ายนั้นคงยังไม่ยอมจบ ทว่าในเมื่อนิลดามีแฟนอยู่แล้วทั้งคน เขาก็ไม่อาจจะบังคับลูกสาวได้เหมือนกัน ทิวาวัฒน์เองก็เป็นคนดีคนหนึ่งคำพูดการกระทำของผู้ชายคนนี้ ทำให้คนเป็นพ่อมั่นใจได้ว่าเขาจะดูแลนิลดาได้อย่างที่พูดจริงๆ ผมต้องขอโทษนะครับที่ทำให้คุณลุงต้องลำบาก ความจริงผมน่าจะเข้ามาเรียนคุณลุงให้ทราบเร็วกว่านี้ ไม่ลำบากหรอก ลุงดีใจซะอีกที่เจ้านินมันมีแฟนซะที ลุงจะได้ไม่ต้องห่วง อนาคตข้างหน้าไม่สามารถคาดเดาได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวเอง ทำให้ทรงพลวางแผนจัดการทุกอย่างเอาไว้ให้เรียบร้อยตั้งแต่เนิ่นๆ ถ้าเป็นไปได้เขาอยากให้นิลดาแต่งงานกับทิวาวัฒน์ให้เร็วที่สุด ยิ่งเร็วเท่าไหร่ได้ยิ่งดี อย่างน้อยก็จะได้มั่นใจว่าไร่ใกล้ตะวันกับคนในไร่จะมีคนดูแล วันนี้เจ้านินมันไม่ไปตามนัดละสิ คนรู้ทันพูดขึ้นก่อนจะหัวเราะเมื่อทิวาวัฒน์ตอบรับ คนอย่างนิลดาไม่มีใครบังคับกะเกณฑ์ได้หรอก ความจริงลุงเองก็เลี้ยงมาไม่ดี ปล่อยปละละเลยจนกลายเป็นคนหัวดื้อไม่ฟังใคร ลองได้ปักใจเชื่ออะไรแล้วก็เชื่อแบบนั้นไม่ยอมเปลี่ยน ชายหนุ่มรับฟังเงียบๆไม่แสดงความคิดเห็นก่อนที่เขาจะเข้ามาพบพ่อเลี้ยงทรงพล นิลดากับภูมิพัฒน์ก็ขับรถไปที่สวนแก้วมังกร ชายหนุ่มไม่ได้ตามไปด้วยเพราะเห็นว่าหญิงสาวมีเรื่องจะคุยกับผู้ชายคนนั้นเป็นการส่วนตัวเขาจึงปลีกตัวมาพบพ่อเลี้ยงทรงพลแทน นิลดาน่ะเป็นพวกสตรีนิยม เชื่อมั่นในตัวเองสูงข้อนี้ถามน่าจะรู้ ทรงพลคิดถึงลูกสาวก่อนจะระบายยิ้มเอ็นดู พอเริ่มเข้าเรียนมัธยมนิลดาก็กลายเป็นนักเลงหัวไม้อย่างเต็มตัว หาเรื่องมาให้ป้าอิ่มปวดหัวได้ไม่เว้นแต่ละวัน เขาเชื่อว่าผู้หญิงผู้ชายเท่าเทียมกัน อะไรที่ผู้ชายทำได้ผู้หญิงก็ทำได้อย่างที่ทามเห็น เวลาทำงานในไร่ด้วยตัวเอง ลุงรู้ว่านินเป็นคนเก่งแต่ยังว่านั่นแหละ คนเป็นพ่อจะไม่ห่วงลูกได้อย่างไร แต่พ่อห่วงมากเข้าก็หาว่าเราไปบังคับเขาอีก ทิวาวัฒน์คิดถึงใบหน้าติดจะหงุดหงิดของหญิงสาวก็พลอยทำให้อารมณ์เย็นขึ้นบ้าง อย่างที่พ่อเลี้ยงทรงพลพูด นิลดาเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงไม่ยอมทำตามคำสั่งใคร แม้จะรู้อยู่เต็มอกแต่ชายหนุ่มก็เลือกที่จะสร้างเงื่อนไขนี้ขึ้นมาใช้กับหญิงสาว ก่อนที่พ่อเลี้ยงทรงพลจะพูดอะไรต่อ นิลดาก็พรวดพราดเข้ามาจนต้องหยุดคำพูดแล้วหันไปมอง หล่อนรีบเข้ามาในห้องเมื่อรู้ว่าทิวาวัฒน์อยู่กับพ่อเพียงลำพัง เพราะวันนี้ตัวเองทำวีรกรรมขัดคำสั่งของเขาเอาไว้ เลยกลัวว่าชายหนุ่มจะเอาความจริงมาบอกพ่อ หอเป็นลูกหมาเชียว น้ำเสียงค่อนแคะว่า ไม่ต้องกลัวว่าฉันจะยุให้ถามเขาเลิกกับแกขนาดนั้นก็ได้ นานๆจะมีคนดีๆหลงมาติดกับแกสักคน มีแต่ฉันจะต้องเอาอกเอาใจเขาให้มากๆเผื่อเขาจะได้ไม่รำคาญคนไม่มีมารยาทแล้วทิ้งแกไป ยุให้ตายไทม์ก็ไม่เลิกกับนินหรอก หล่อนว่าเสียงดังเผื่อพ่อจะลืมนะว่าไอ้นินคนที่พ่อว่าไร้มารยาทเนี่ยหัวกระไดไม่เคยแห้ง มันจะแห้งได้ยังไง ฉันสั่งให้คนเอามาล้างทุกวัน ไม่ต้องมาพลิกลิ้นให้มาก หล่อนหันไปมองทิวาวัฒน์ครู่หนึ่งแล้วพูดขึ้นว่า คุยกันเสร็จแล้วก็รีบกลับบ้านไปซะทำงานทำการมาเหนื่อยๆแทนที่จะกลับบ้านกลับช่อง เขามาก็ดีอยู่แล้วไม่ใช่หรือไง คนเป็นพ่อถวง ระวังวันไหนเขาไม่มาจะต้องชะเง้อคอคอย ไม่มีทาง หญิงสาวเดินเข้ามาจับแขนทิวาวัฒน์ให้ลุกขึ้นกลับบ้านได้แล้ว อยู่กินข้าวกันก่อนสิทาม พ่อเลี้ยงทรงพลเอ่ยชวน วันนี้ไทม์เขาเหนื่อยมามากแล้วพ่อใช่ไหม นิลดาหันมามองทิวาวัฒน์สายตาแสดงออกชัดเจนว่าไม่อยากให้เขาอยู่ เพราะมีชนักติดหลังจึงทำให้หญิงสาวหวาดระแวงถึงอย่างไรเสียความจริงก็ยังไม่ควรถูกเปิดเผยตอนนี้อีกอย่างพ่อหล่อนเริ่มมีท่าทีว่าเชื่อเรื่องหลอกๆนี้อย่างสนิทใจแล้วด้วย เพราะอย่างนั้นแผนการที่วางมาทั้งหมดจะพังตอนนี้ไม่ได้เด็ดขาด ครับ ทิวาวัฒน์รับคำยกมือไหว้ลาพ่อเลี้ยงส่งผลก็จะเดินออกไปจากห้องทันทีปล่อยให้นิลดามองตามจากด้านหลัง หญิงสาวหันมามองบิดาครู่หนึ่งเห็นว่าส่ายหน้าด้วยอาการผิดหวังเสียเต็มประดา หล่อนก็หมุนตัวสะบัดหน้าออกจากห้องไปเช่นกัน นิลดาเดินตามมาถึงห้องรับแขกเห็นภูมิพัฒน์กำลังคุยกับม่อนอยู่ส่วนทิวาวัฒน์เดินผ่านห้องนั่งเล่นไปหลังจากที่ไหว้ลาป้าอิ่มกับน้าดาลาแล้ว หมออย่าเพิ่งกลับนะอยู่กินข้าวก่อน หญิงสาวหันไปบอกภูมิพัฒน์เสียงดังขณะที่ป้าอิ่มกำลังตั้งโต๊ะอาหารก็พูดขึ้นว่า ไม่ชวนคุณทามทานข้าวด้วยกันก่อนละหนูนิน ไม่ต้องชวนหรอกเขารีบกลับ หล่อนพูดไม่ใส่ใจนัก มองเห็นแผ่นหลังกว้างกำลังนั่งสวมรองเท้าอยู่หน้าบ้าน หญิงสาวยืนมองเงียบๆไม่ได้พูดอะไรขึ้นมาอีกครู่หนึ่งเห็นทิวาวัฒน์ยืนขึ้นแล้วหันกลับมาสบตาหล่อน ระยะห่างทำให้หญิงสาวไม่สามารถมองเห็นได้ว่าแววตานั้นรู้สึกอย่างไร ทำไมไม่ออกไปส่งแฟนละนิน หญิงสาวหันกลับมามองภูมิพัฒน์แล้วส่ายหน้า มาเองได้ก็ต้องกลับเองได้ โตแล้วทำไมต้องไปส่งด้วย หล่อนเดินกลับมานั่งโซฟาบริเวณโต๊ะรับแขก มองป้าอิ่มกับน้าดาหลาที่ง่วนอยู่กับการตั้งโต๊ะในห้องอาหารผ่านประตูบานกว้าง พ่อเลี้ยงส่งผลเดินออกมาจากห้องทำงาน มองเห็นนิลดานั่งกอดอกอยู่ก็พูดขึ้นว่า
เขาอุตส่าห์มาหาถึงที่บ้าน แทนที่จะชวนเขาอยู่กินข้าว กลับไล่เขากลับไปไวๆใช้ไม่ได้เลยนะนิน
หล่อนไม่ได้ตอบรับคำเพียงนั่งเงียบๆหันหน้าไปอีกทางทำทีไม่สนใจ
ดูน้องเราเถอะภูมิทำตัวเป็นเด็กๆพ่อบอกอะไรไม่เคยฟัง วันไหนเขาไม่มาอย่ามานั่งตาละห้อยก็แล้วกัน
ถ้าเป็นผมคงน้อยใจแย่แฟนตัวเองไม่ชวนกินข้าวแถมยังชวนผู้ชายคนอื่นอีก ภูมิพัฒน์พูดกับพ่อเลี้ยงส่งผลก่อนจะหันมาพูดกับนิลดาว่า เขาดูไม่ชอบใจที่พี่อยู่กับนินถ้ามองในฐานะผู้ชายด้วยกันเขาคงกำลังหึง หยุดพูดไปเลยทั้งพ่อทั้งหมอนั่นแหละ หล่อนว่าเสียงดัง ถ้าเขาแยกแยะไม่ออกก็น้อยใจตายไปเลย
วันหนึ่งที่เขาทนไม่ได้แกจะเป็นคนเสียใจที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวของเขา
ส่งผลพูดด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่งจ้องมองลูกสาวด้วยแววตาไม่เข้าใจ หญิงสาวลุกขึ้นแล้วเดินออกไปจากห้องนั่งเล่นทันที หัวใจไหววูบครู่หนึ่งความรู้สึกบางอย่างถั่งถมเข้ามาจนหล่อนไม่อาจจะรับได้ นิลดาหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาก่อนจะเลื่อนหาเบอร์โทรศัพท์ของทิวาวัฒน์ หล่อนจ้องมันอยู่นานความลังเลเกาะกุมหัวใจหญิงสาวจ้องราวกับจะให้โทรศัพท์มาต่อสายไปถึงชายหนุ่มด้วยตัวเองทว่าจนแล้วจนรอดหล่อนก็กดปิดหน้าจอไป ในใจคิดว่าความรู้สึกตอนนี้มันเป็นเพียงความรู้สึกผิดเท่านั้นเขากำลังตัดพ้อว่าหล่อนเห็นเขาเป็นแค่เครื่องมืออย่างหนึ่งที่จะหยิบมาใช้งานเฉพาะเวลามีประโยชน์ ทว่านั่นเป็นเพียงความคิดที่เขาสร้างมันขึ้นมาเพราะหล่อนไม่ได้คิดอย่างที่เขาพูดสักนิด